ฟินกว่าเนื้อกบก็พนักงานจีนนี่แหละทุกคน วันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะที่เหมียวมากินเนื้อกบแบบงงๆ เพราะว่าเพื่อนพามาทุกคน ซึ่งเป็นอาหารของชาวมณฑลหูหนาน แล้วก็มีขายที่เซี่ยงไฮ้ มีแฟรนไชส์อยู่หลายสาขา ก็เลยมาลองให้กิน ลองให้เห็น ลองให้ดูว่ารสชาติจริง ๆ ของเขาเนี่ยแต่ละอย่างอะอร่อยไหม บอกก่อนนะว่าเหมียวอะไม่ได้เป็นคนที่กินเผ็ดมาก แต่ว่าอันเนี้ยก็ถือว่ากินได้ ซึ่งอันเนี้ยคือไฮไลท์ของงานเลยก็คือปลาหมึก ถามว่าอร่อยไหม ต้องบอกเลยว่าอร่อยแล้วก็เด็ดดวงมาก แล้วที่สำคัญเนี่ย อันนี้คือเนื้อกบทุกคน บอกได้เลยว่าตอนแรกอะเราก็ไม่กล้ากินหรอก แต่ว่าเพื่อนอะชวนให้กินก็แบบกินแล้วติดใจอะอร่อยจริง มันรสชาติคล้ายๆ กับเนื้อไก่แต่มีความละมุนนุ่มลิ้นมากกว่านะ สิ่งต่อมาก็คือกระดูกหมูเนื้ออ่อนๆ กับน้องเผือก และตอนนี้กำลังกินเต้าหู้เหม็น แต่ว่ามันไม่ได้เหม็นอย่างที่เหมียวเคยคิดนะ อร่อยมากๆ อย่าลืมกินผักเพื่อเป็นการแก้เลี่ยนนะทุกคน ได้เลยว่าเรามากัน 6 คน แต่ว่าเราก็ซัดกันไปหลายเมนูจนอิ่ม แต่ที่สำคัญน้องเขาก็ยังแจกขนมกินเล่นเนี่ยกลับไปทานที่บ้านด้วยนะ ใครสนใจก็อย่าลืมมาตำที่นี่นะ เพราะน้องเขาบริการดีน่ารักมากๆเลยทุกคน
อาหารอร่อยมาก